ส่วนคำถามที่2นะครับ คำถามที่2เนี่ยนะครับเป็นคำถามของลูกเพจนี่แหละทักเข้ามา ในแชทนะครับบอกว่าอยากทราบ ขอความคิดเห็นผมก็เลยเอาออกมาไลฟ์ในวันนี้ นะครับคำถามที่2เขาถามว่า คนรักเนี่ย มาขอความช่วยเหลือ เรื่องเงิน แต่เราไม่สามารถ support เขาได้ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ตามแต่จำนวนเนี่ยไม่ได้สำคัญสำคัญประเด็นหลักคือเขามาขอช่วยเหลือเรื่องเงินแล้วเมื่อเราช่วยเขาไม่ได้ เขาเงียบหายไป เขาโกรธเขานอยเขาอะไรก็ตามแต่เขาเงียบหายไป เขาถามว่าแล้วเราจะต้องทำอย่างไร เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย คำตอบง่ายมาก เราไม่ต้องทำอะไรเราก็แค่เป็นเราเหมือนเดิม ไม่ต้องไปวิ่งตามเขาด้วยไม่ต้องไปง้อเขาด้วยไม่ต้องไปพยายามขวนขวายหามาให้เขาเพื่อที่จะให้เขากลับมาคุยกับเราด้วย เพราะถ้าเราทำอย่างนั้นถ้าเราพยายามขวนขวายหาเงินนั้นมาเพื่อที่จะทำให้เขากลับมาคุยกับเราเหมือนเดิม สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะกลายเป็นเขาจะติดนิสัย เขาจะแบบเนี้ยเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะหาเรื่องคุยกับเราหาเรื่องขอความช่วยเหลือกับเราแล้วจะทำให้เราเป็นแบบนี้เรื่อยๆคนที่เขาจะรักกันจริงๆนะครับ เขาจะต้องมีเหตุผลในการคุยกัน วันนี้ปัญหามันก็เป็นปัญหาของเขาอะ ไม่ว่าจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรธุระอะไรก็ตามมันเป็นปัญหาของเขาในเมื่อวันนี้เราช่วยเขาไม่ได้ แล้วเราผิดอะไรอะเขาจะต้องเข้าใจตรงจุดนี้สิ ถ้าเขาไม่ได้เข้าใจเขาไม่ได้มีเหตุผลอันนี้อันตรายแล้วนะ อันเนี้ยเราเป็นหนึ่งในพอยท์ที่เราเอามามองได้แล้วนะว่าคนนี้เราจะไปต่อกับเขาได้ไหม ในเมื่อมันไม่ได้มีเหตุผลมาคุยกันเลยเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองมาตัดสินคนอื่นเอาแต่อารมณ์ของตัวเองมาตัดสินว่าเฮ้ยทำไมไม่ช่วย คบกันยังไงทำไมไม่ช่วยกันเขาอาจจะมองว่าเรามีเงินแล้วเราไม่ช่วยก็ได้ แต่เราอาจจะมีเหตุผลของเราอะ แล้วเหตุผลของเราจำเป็นที่เราจะต้องไปนั่งอธิบายให้เขาฟังไหมหรือเราอธิบายให้เขาฟังก็ได้แต่ แล้วเราจำเป็นจะต้องเป็นคนผิดไหมในเมื่อเราไม่สามารถช่วยได้ เพราะสิ่งที่เราต้องทำก็คืออยู่เฉยๆเลยแล้วก็มองดูพฤติกรรมของเขาต่อไปดูไม่ต้องไปทักหาไม่ต้องไปเซาซีไม่ต้องไปเล่าหรือแล้วก็ดูว่าเขาจะเอายังไงต่อไปเขาจะเห็นความผิดของตัวเองไหม ว่าไอ้พฤติกรรมที่เงียบหายไปเพราะเราไม่ช่วยเหลือนี่เขาทำผิดนะเขาทำไม่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ต้องไปวิ่งตามความสัมพันธ์แบบนี้ มันไม่ได้มีดีมากพอที่จะให้เรารักษาไว้หรอก ลองมองดูแล้วก็ดูที่เหตุผลให้มาก ดูที่เหตุผลว่า ไอเหตุผลของเขาเนี่ยมันคืออะไรแล้วเหตุผลของเราก็สำคัญ เพราะฉะนั้นคำตอบที่จะตอบก็คือง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่นิ่งๆเฉยๆอย่ากลัว อย่ากลัวที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไป ไม่ต้องกลัวไอ้ความกลัวของเรานี่แหละทำให้ความรู้สึกของเรามันขาดเขาไม่ได้ มันจะทำให้เราพยายามจะแก้ปัญหาด้วยการไปหาเงินมาให้ไปทำอะไรที่มันตามใจเขาอ่ะ อันนี้อันตราย อันนี้อันตรายแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องหนักจริงๆมันเป็นเรื่องหนักจริงๆมันเป็นเรื่องที่ เขาเดือดร้อนจริงๆเราอาจจะแสดงการช่วยเหลือก็ได้สมมุตินะผมยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติว่าวันนี้เขาขอยืมเงินเรา 10,000 บาท ยืมเงินเรา 10,000 บาทเราไม่มี 10,000 อ่ะ หรือเราอาจจะมีแต่เรามีธุระสำคัญมีความจำเป็นต้องใช้อ่ะ และเราก็เห็นว่าไอ้ปัญหาของเขามันเดือดร้อนแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อเขาต่อเราได้ เช่นกันถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วย เราก็ช่วยเขาได้ครับ ช่วยในจำนวนที่เราไหว เราอาจจะช่วยเราช่วยเธอ 1,000 2,000 นะที่เหลืออีก 8,000 เธอลองไปหาเอาเธอลองไปหาเอาเองเราช่วยได้เท่านี้ และนั่นก็คือน้ำใจเราละเราก็คือการช่วยเราละ ถ้าเราคิดว่ามันเป็นปัญหาจริงๆถ้าเราอยากช่วยจริงๆไม่จำเป็นต้องไปแบกปัญหาของเขามาใส่ตัว ไม่จำเป็นต้องเอาเงินทั้ง10,000ให้เขาแล้ว ก็ ให้ความทุกข์มันมาอยู่ที่เราเรา จะต้องไปกู้เงิน 10,000 มาเพื่อให้เขาให้ความทุกข์เขาหายไปและให้ความทุกข์อยู่กับตัวเรามันก็ไม่ใช่ เพราะปัญหามันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเราช่วยเขาในเท่าที่เราช่วยไหวแต่ถ้าเรามีเงินสมมุติเรามีเงินเหลือเฟือ แล้ว เราสามารถช่วยได้เงินที่เขาขอมาเนี่ย มันช่วยได้เลยเราไม่สามารถเราช่วยแล้วมันไม่ได้มีผลกระทบต่อชีวิตอะไรเราเลย เราช่วยแล้วมันก็เป็นเศษเงินเศษทองของเราแต่เราไม่ช่วยอันเนี้ย มันก็น่ามอง แต่ก็ต้องดูเหตุผลด้วยว่า ปัญหาของเขาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ เป็นปัญหาใหญ่จริงๆเป็นปัญหาที่มันหนักจริงๆหรือเป็นปัญหาที่เขาสร้างมันขึ้นมาจาก สมมติง่ายๆเลยถ้ามันเป็นปัญหาที่ ก่อหนี้สร้างสินจากการพนันเนี่ยหรือยาเสพติดเนี่ยหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ถูกต้องไม่ควรเนี่ย อันเนี้ย ไม่ต้องช่วย ปล่อยให้มันไปชดใช้เอาเองปล่อยให้มันไปได้เผชิญเหตุเอาเองให้มันไปเจอความกดดันเอาเอง เพราะไม่งั้นมันก็ไม่เข็ดไม่หลาบ อันนี้แบบนี้ไม่ต้องช่วยต่อให้เรามีเงินก็ไม่ต้องช่วยก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นปัญหาแบบ มีธุระสำคัญธุระเร่งด่วนจะเป็นจะตายคอขาดบาดตายอันเนี้ย ถ้าเราเป็นคนรักกันถ้าช่วยเหลือได้ก็ควรที่จะช่วย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องดู ดีเทลดูรายละเอียดดูเหตุและผลร่วมด้วย ส่วนถ้าเขาจะงอนหรือน้อยใจแล้วก็เงียบหายไปอันนี้เราปล่อยเลยครับปล่อยไปก่อนไม่ต้องสนใจแล้วก็โฟกัสตัวเองทำให้ตัวเองดูดีขึ้นดูสวยดูหล่อขึ้น present ความสุขของเราออกมา เท่านั้นเอง นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ